จะเอาอะไรอ่ะ
เอาละครับมาดูกันต่อครับมาดูกันต่อครับ
พี่พี่เขาไม่มีไอวอลพี่พี่เขาไม่มีไอวอล ไอวอลไอวอลไอวอล
เอาครับ
แยกแยก
น้องมังกรนับน้องมังกรทองบุรีรัมย์นำมาแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับ เมื่อกี้ไม่ยิงนะครับเมื่อกี้ไม่ยิงให้นะครับ ผมไม่มีไอวอลครับนำมาสองศูนย์นะครับ จัดไปสองศูนย์แล้วนะครับนี่จัดไปสองศูนย์แล้วนะครับของจริงนะครับ ของจริงนะครับ
คือเขาต่อให้สองหนึ่งอะครับน้องน้อง
เขาบอกว่า เห็นเล่นน้องมังกรเล่นอ่อนๆตั้งไอวอลไม่เป็นเขาว่าอย่างนี้ครับ
ดูนะ
เห็นเล่นอ่อนๆตั้งไอวอลไม่เป็นจับปืนไม่มั่น ก็นำมาแล้วสองศูนย์นะครับ เอ่ออย่าประมาทนะครับ ถ้าตั้งไม่เป็นนี่แข่งสองสองนะครับแข่งสองสอง
หนึ่งสองหนึ่ง
นะนั่นแหละ เดี๋ยวพ่อภาคเอง นะครับเห็นตั้งไอวอลครับแข่งแข่งสองสองครับห้าสิบ ห้าสิบ เอ่อห้าสิบสองนัดนะครับยังไม่แพ้นะครับ ห้าสิบสองนัดยังไม่แพ้นะครับ
นี่ครับนี่ครับดู ดูครับ
เออเออเออ
ดูครับสองหนึ่งนะครับน้องๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือคือเขาคือเขามาว่าผมอะครับน้องๆคือคือผมอยู่คนเดียวไม่ได้
บอก
เฮ้ยพี่คือเข้าไปทีละคนนะพี่ พี่พี่ตามผมมาคือเข้าไปทีทีละคนเดี๋ยวเขาว่าผมโกง เข้ามาคือลุมอะ
พอตั้ง กล้องถ่าย เดี๋ยวคลิปเต็มๆไปชมใน YouTube เลยนะครับ คลิปเต็มๆไปลงดูใน YouTube นะครับผม โอ้อันนี้พ่อจะถ่ายรวดเดียวเลยครับ
ไม่ได้เดี๋ยวพี่ผมขอจัดการมันก่อนดี โอ้พี่
เออไปเลยไปเลย
พี่ครับ
ยังไม่รู้จักว่าน้องมังกรเป็นยังไง
พี่ มาแยกพี่มามา
ยังไม่รู้จักว่าของจริงเป็นยังไง ว้าว ของจริงของจริงของจริง
มาตาตานี้
สามศูนย์แล้วครับสามศูนย์แล้วครับเป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับ
มาพี่ไผ่หนูหนูให้พี่ไผ่คิวบ้างผมผมผมจะให้พี่ไผ่คิวนะฮะ มาพี่ไผ่ตาตานี้พี่คิวตาตานี้พี่ไผ่จัดเลยนะ
บอกว่า บอกว่าโอ้ย
ตาตานี้ให้พี่ไผ่จัดเลย
ว่าอะไรนะ
พี่ไผ่ไปเลย
เอาเอาหมูมาให้เชือดเล่นครับ อันนี้เขาเรียกว่าเอาหมูมาให้เชือดเล่นนะครับ เอาหมูมาให้เชือดเล่นแบบนิ่มๆนิ่มๆเลยนะเนี่ย แบบหมูไม่มีกระดูกด้วยนะเนี่ย หมูตุ๋นหมูตุ๋นอ่อนอ่อนมากเนี่ยครับบางคนว่างี้ครับ
ไม่หนูยังไม่ได้บอก
เมื่อพ่อบอกเองครับงั้น <laughs> โอ้ย ไปแล้วครับ น้องมังกรยิงรอครับยิงรอครับ
ต่อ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 เฉยๆเอาแบบจะต่อนะ
ต่อเฉยๆนะโอ้แค่ตอนเขาก็กลัวแล้วมั้ง
เอา
เอ้ยใครตายเมื่อกี้ มาแล้วมาแล้วมา ผมยาวแล้วผมยาวแล้วอ้าวอ้าวมาเจอแล้วมาเจอน้องมังกรนะครับ ต้องมาเจอน้องมังกรครับน้องมังกรว่าอยากเจออยากเจอ อยากรู้ว่าของจริงเป็นยังไงจะได้รู้ว่าของจริงเป็นยังไง มาแล้วมาแล้วก่อนอ้าว อ้าว เออออมแล้วครับออมแล้วครับ ออมแล้วก็ต้องเจอน้องมังกรทองบุรีรัมย์ อยากให้รู้ว่าของจริงเป็นยังไง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ปะทะกันเลยปะทะกันเลยไม่ต้องเอฟ ไม่ต้องเอฟของจริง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  น้องมังกรทองบุรีรัมย์ราชาฟีฟาย ของจริงของจริงของจริง เจือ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  ผมก็ว่า ไม่ไม่อยากไม่อยากโม้ผมก็มาอย่างนี้แหละ ไม่อยากโม้นำไปสี่ศูนย์แล้ว สี่ศูนย์นะเด้อว่างี้ครับน้องบอลว่างี้แหละ ที่บอกโอ้สี่ศูนย์นั่นเหรอเนี่ย ของจริงของจริงของจริง
พี่ไผ่ครับพี่ไผ่ พี่ไผ่เป็นอะไรน้องหนู
มาครับ มังกรว่าว่าจะจัดจากเจ็ดศูนย์สักหน่อย ให้รู้ซะบ้างว่าของจริงเป็นยังไงก็ว่างี้ครับ โดนครับโดนครับโดนครับ โดนครับ
อืม
โอ้ โดนครับ โอ้โดนยิงครับโดนสอยครับโดนสอย
พี่พี่ครับอย่าอย่าอ่อนให้ครับพี่ครับเอาจริงเลยนะครับพี่ครับ
น้องมังกรบอกวิ่งไปให้ยิงเลยครับวิ่งแบบไปให้ยิงเลยครับน้องมังกรบอกว่า อยากลองดูตะกรุด ว่าหนังเหนียวจริงหรือเปล่าน้องมังกรว่างี้ครับ
ว้าวกดไลค์เลย
มังกรว่ากดไลค์ให้หน่อยสิ ของจริงของจริงของจริง เขายังไม่รู้จักทีมมังกรไง ทีมมังกรที่จัด แดงเกรนมาแล้วนะเขาว่างี้ <laughs> จะได้รู้ว่าของจริงเป็นยังไงตอนนี้นำไปแล้วห้าต่อศูนย์นะครับ ตอนนี้นำไปแล้วห้าต่อศูนย์นะครับของจริงนะครับของจริงนะครับ ไม่ได้โม้นะครับไม่ได้โม้นะครับ มังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปี
สงสารผมเลยนะครับพี่
ใครได้ลูกชายจะโชคดีมีสง่าราศี จิมจุมมังกรทอง เอานี่ครับห้าศูนย์นะครับของจริงนะครับของจริงนะครับของจริงนะครับห้าศูนย์แล้วนะครับนี่ครับ เอาไม่ใครไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไปเป็นหัวเครนแล้วจะมาท้าไม่ได้นะครับ มาหัวเครนนี่ก็ มาเจอมังกรก็นะ ก็กลายเป็นหัวกิ้งก่าไปเลยนะครับนี่ แต่รู้ครับนี่ครับคือนี่คือของจริงครับนี่คือของจริงนะครับ นี่คือของจริงนะครับ น้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับน้องมังกรทองบุรีรัมย์นะครับ ของจริงนะครับของจริงนะครับ เมื่อกี้ไลฟ์สดโดนแบนนะครับ พูดเรื่องเลขเรื่องหวยน้องถามว่าบอกหวยเหรอแบนเลยฮะ โอ้ วิ่งมาอย่างนี้ไม่ได้นะวิ่งมาอย่างนี้ไม่ได้ วิ่งมาอย่างนี้ไม่ได้วิ่งมาอย่างนี้โดนเลย โดนเลยโอ้ โอ้ โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้เจ็ดศูนย์แล้วโอ้ยหกศูนย์แล้วครับ โอ้ ของจริงนี่แหละของจริง ของจริง น้องมังกรทองบุรีรัมย์น้องมังกรทองบุรีรัมย์น้องมังกรทองบุรีรัมย์ราชาฟีไฟราชาฟีไฟราชาฟีไฟของจริงของจริงของจริง
อาถั่วครับน้องๆ
อัดหัวนะครับอัดหัว บอกแล้วว่าไม่ได้ บอกแล้วว่าไม่ได้บางคนบอกโอ้ผมเป็นหัวเครนนี่ ผมเป็นหัวเครนเนี่ยผมน่ะเล่นเก่งมากเลยมีลูกเครนตั้งยี่สิบคนโอ้ ไม่ได้ไม่ได้ ให้เป็นหัวกิ้งกือก็ไม่ได้ โอ้เจอมังกรนะ จอดทุกราย โอ้ย โอ้ย โอ้ยอะไรงี้ แบบนี้ก็ไม่ไหวแบบนี้ก็ไม่ไหว เอาเข้าไปในบ้านครับ สงสัยจะไปจัดเสื้อผ้าครับ น่าจะไปจัดเสื้อผ้าครับ อ่าให้รอให้อยู่รออยู่บ้านก่อน ผมวิ่งไปไหนนั่น เอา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 ไล่ครับไล่ครับอันนี้เล่นไล่เตะครับไล่เตะครับไล่เตะครับ โอ้ไล่เตะครับ <laughs> เจอไล่ครับเจอไล่ครับเราบอกว่า อ่ะปล่อยเขาวิ่งไปก่อนให้เขาออกกำลังกายครับวิ่งสี่คูณร้อย ฝึกฝึกวิ่งเรียกว่าฝึกวิ่งครับ ปล่อยเขาฝึกวิ่งไปก่อน เรียบร้อยครับเจ็ดศูนย์นะครับ ของจริงนะครับนี่คือของจริงนะครับไม่ได้โม้นะครับไม่ได้โม้นะครับเจ็ดศูนย์จริงๆนะครับ ดูเอาครับดูสกอร์เอานะครับเดี๋ยวพูดว่าโม้นะครับเอาดูสกอร์หน่อยสิ เอาสกอร์มาดูสิ
เจ็ดศูนย์
ไหนไหนไหนเจ็ดศูนย์ไหน โอ้ เจ็ดศูนย์จริงๆด้วย
ที่หนึ่ง
นี่แหละของจริงไหน
เหลือ
น้องบอกว่า ขนาดนอนเล่นยังชนะนะครับ ถ้านั่งเล่นจะขนาดไหนขนาดนอนเล่นยังเจ็ดศูนย์
ว่าไว้ผมผมลงไว้รุ่นลงปกรณ์ลงไว้
ถ้านอนเล่นยังเจ็ดศูนย์ ถ้านั่งเล่นนี่ไม่แปดศูนย์นะเนี่ยเออ ของจริงของจริงของจริงน้องกอนโตวีรอมราชาฟีไฟของจริงของจริงของจริง อ่ะขอสัมภาษณ์นะครับรู้สึกไงครับ
ไม่รู้สึกอะไรเลยครับ
โอ้สบายสบายใช่ไหมครับ
นะครับใช่ครับ
โอเค โอ้เอาเดี๋ยวต่อไปไปจัดการคนต่อไปครับผม